ตำนานป่าคำชะโนด วังนาคินทร์แห่งอุดรธานี ณ ดินแดนอีสาน จังหวัดอุดรธานี มีผืนป่าลอยน้ำอันน่ามหัศจรรย์ที่ชื่อว่าป่าคำชะโนด สถานที่ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงป่าธรรมดา แต่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และเมืองบาดาล ตำนานเล่าว่าที่นี่คือวังนาคินทร์ที่ประทับขององค์ปู่ศรีสุทโธ พญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่และบริวาร ชาวบ้านเชื่อว่าผืนป่าแห่งนี้คือทางเข้าออกของเหล่าพญานาคที่คอยปกปักรักษาดินแดนอีสานทั้งหมด ความน่าพิศวงของคำชะโนดคือการเป็นเกาะที่ล้อมรอบด้วยน้ำ มีต้นชะโนดขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น และมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ใจกลางป่า ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นทางลงสู่เมืองบาดาลโดยตรง ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางเพื่อสักการะขอพร ด้วยความเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์และบารมีขององค์ปู่ศรีสุทโธ มันคือประตูเชื่อมระหว่างสองภพที่เปิดรอผู้มีศรัทธา หรือเป็นเพียงความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่น่าเลื่อมใส แล้วคุณล่ะครับ หากได้ไปเยือนที่นั่น คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในผืนป่าแห่งนี้หรือไม่